ที่ผมมาทำคอนเทนต์ที่นี่ก็คือผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่หายไปในบ้านเราสาบสูญไปแล้ว แต่ที่ญี่ปุ่นเขายังคงอนุรักษ์ไว้ ไม่ใช่เอาไว้ให้ดูแต่ใช้งานได้จริง แล้วก็ยังมีคนที่ใช้บริการสิ่งนี้อยู่นะครับ ถ้าเป็นคนยุคผมยุค เก้าสิบ รู้จักสิ่งนี้ดี เพราะสิ่งนี้เป็น เป็นเครื่องมือสื่อสารสำคัญในยุคสมัยที่พวกผมเป็นพวกเราเป็นวัยรุ่นกันนะฮะ เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลไม่มีโทรศัพท์มือถือนะ มันก็จะมีแค่โทรศัพท์บ้าน แล้วก็ตู้โทรศัพท์สาธารณะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านเราที่เมืองไทยมันไม่มีสิ่งนี้แล้ว เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักตู้โทรศัพท์นะ ไม่รู้จักการใช้งานของตู้โทรศัพท์ ใช้ยังไง เฮ้ย มี มีเครื่องมือแบบนี้ด้วยเหรอ นะ แต่ที่ญี่ปุ่นเขายังคงเก็บไว้ ส่วนมากตู้พวกนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าส่วนมากตู้พวกนี้ เขาจะติดตั้งไว้ตามสถานที่สำคัญสำคัญ สถานีรถไฟ หน้าสถานีรถไฟ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ จุดสำคัญสำคัญไม่ได้มีหลากหลาย มันก็ไม่ได้มีทั่วไปนะฮะ มีตามจุดสำคัญสำคัญ อย่างที่สถานีรถไฟทำไมต้องมี เพราะว่าเด็กนักเรียนเลิกเรียนมานั่งรถไฟกลับมา บางคนเขาก็ใช้ตู้โทรศัพท์โทรหาพ่อแม่ให้มารับนะ นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะพามาดูว่าตู้โทรศัพท์สาธารณะของญี่ปุ่น ที่เราเห็นบางท่านที่มาเที่ยวญี่ปุ่นอาจจะเห็นบ้าง แล้วก็สงสัยว่ามันใช้งานได้จริงเหรอ มันยังใช้งานได้หรือว่าเขาแค่ตั้งโชว์ไว้เฉยๆ วันนี้เรามาพิสูจน์กัน นี่ครับนี่ครับ ตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ยังใช้งานได้จริง ญี่ปุ่นเขายังมีนะฮะ แต่บ้านเรานั้นไม่มีแล้วตอนนี้หาไม่เจอ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอ ก็ลองทำรีวิวให้ดูหน่อยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้งานจริงนะครับ ผมจะทดลองให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม โดยผมจะโทรเข้าโทรศัพท์ผมนะ โทรเข้าเครื่องผมนะครับ ตู้นี้ก็จะใช้ได้ทั้งเหรียญนะครับ สิบ เยนกับ หนึ่งร้อย เยนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแลกเหรียญไว้นะครับ แล้วก็มีการ์ดด้วยนะฮะ สามารถใช้ใช้การ์ดได้ แล้วก็มี เรียกรถฉุกเฉิน หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้า นะฮะเรียกรถฉุกเฉินรถพยาบาล แล้วก็เรียกตำรวจนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับเลขฉุกเฉินพวกนี้จะสามารถยกหูแล้วก็กดได้เลยนะครับไม่ต้องหยอดเหรียญนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับตอนนี้ผมเตรียมเหรียญไว้เหรียญสิบ กับเหรียญหนึ่งร้อยนะครับ เขาบอกว่าใช้ได้สิบเหรียญสิบแล้วก็เหรียญหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับสอง สองรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองโทรดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับผมจะเริ่มจากเหรียญสิบก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะโทรเข้ามือถือของผมนี่แหละนะครับ ยกหู เขาก็จะบอกว่า ให้ใส่การ์ดกับหยอดเหรียญเราก็จะหยอดเหรียญลงไปนะครับ สิบเยนนะฮะ แปด นี่ฮะ ใช้ได้ครับ โทรได้นะครับ
ありがとうございました。忘れ物にお気をつけください。
นี่ฮะ ทีนี้ เราจะมาลองเหรียญหนึ่งร้อยนะครับเหรียญหนึ่งร้อยเยนนะครับเหมือนเดิมนะครับ หยอดเหรียญเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหนึ่งร้อยเยนนะฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ โทรได้นะครับ โทรได้ปกติเลยนะครับใช้งานได้ปกติ
ありがとうございました。忘れ物にお気をつけください。
ก็คือ สรุปง่ายๆก็คือโทรศัพท์สาธารณะของญี่ปุ่นเขายังใช้งานได้แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะถ้าเห็นตู้สาธารณะแบบนี้ นะสีเขียวๆแบบนี้ถ้าท่านมีปัญหาในเรื่องของโทรศัพท์หรืออยากจะติดต่อฉุกเฉินกับ สถานีตำรวจรถฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ไปใช้สถานไปใช้บริการของตู้โทรศัพท์สาธารณะเขาจะมีหมายเลขฉุกเฉินเรียกหน่วยงานต่างๆหน่วยงานฉุกเฉินต่างๆเราสามารถที่จะไปใช้ได้เลย สามารถใช้งานได้นะครับ เยี่ยมเลยนะครับเห็นไหมครับว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้อย่างมากเลยทีเดียวครับ โอเคโอเคありがとうございますโอเคนะครับเห็นไหมครับ นี่คือ เมืองที่เขาเจริญประเทศที่เจริญแล้วแต่สิ่งเหล่านี้อันไหนที่มันยังมีความสำคัญเขายังคงเก็บรักษาไว้นะครับซึ่งต่างจากบ้านเราโทรศัพท์สาธารณะสาบสูญไปไหนก็ไม่รู้แม้กระทั่งเสร็จ ตู้ ตู้เก่าเอ่ยอะไรเอ่ยที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การโทรศัพท์มันก็หายไปด้วยเหมือนกันนะครับ เรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่ผมนำมาเสนอวันนี้ก็คือ ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับญี่ปุ่นให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า มีอะไรที่ยัง หลงเหลืออยู่ในญี่ปุ่นที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจหรือมีสถานที่หรือมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับญี่ปุ่นเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้เยอะๆด้วยก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ เราจะได้มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันดีนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ